มาถามพอแล้วนะคะ พอแล้วเลี้ยงวัวบ้านๆนี่มาค่ะมาต่อที่สามค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวแม่นี่คนสวย
<laughs> พอแล้วว่านี่คนสวย เปิดไปเท่าไหร่แล้วพ่อ
เปิดไปยี่สิบสองนั่งทับเรียบร้อยแล้ว
ยี่สิบสองแม่ลูก ผสมเรียบร้อยแล้วผสมหยัง
ผสมมันบักโดโด้ไหม
สมโดโดไว้นะคะ เอาพ่ออันเดี๋ยวนะ
แม่นี่ขายแล้ว
ผสมจักเดือนแล้วตัวทองไป
ที่เดือนหน่อยนะ
โอ้โอ้โอ้ลูกสาวผู้ใดหลงแม่
สาวหน่อยตัวนี้
<laughs> ผสมสี่เดือนแล้วเนาะผสมโดโดลูกที่เท่าไหร่พ่อละพ่อ
ที่สาม
ลูกที่สามยี่สิบสามนะ แม่นี่ขายแล้วแม่พ่อขออนุญาตถามขายไปเท่าไหร่
ขายพันหา
โอ้
หาร้อยแม่นทองไงกว่า
หมื่น
สองหมื่นที่หาร้อยนะ
สองหมื่นสิบห้าร้อยโอ้
แม่นี่สองหมื่นสอง
อืมอันนี้ อันนี้เพิ่นปิดไปเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้เหลือแต่แม่นี่ล่ะนี่ ลูกที่สามเนาะยี่สิบสองอืมยี่สิบสองก็สิบ่ต่อรองได้อยู่บ่ได้แน่อยู่เนาะย่างออกมาเบิ่งหาพอแล้วไปอืม
ศูนย์เก้าแปด
อ่าศูนย์เก้าแปดค่ะพ่อ
หกหก
หกหก
แปดศูนย์
แปดศูนย์
สามห้าหก
สามห้าหก
พ่อใหญ่บุญจันทร์ปทุมรัฐ
พ่อยังยังก่อน
พ่อใหญ่บุญจันทร์ปทุมรัฐ
พ่อบุญจันทร์ปทุมรัฐนะคะ มื้อนี้เราได้มาสองโคมบ่พอเนาะ
สามคม
สามโคมหมดแล้ว
ขายเหลืออยู่คมเดียวนี่
โอ้เหลือโอ้มื้อนี้พ่อนี่ตัวนี้หมานตัวนี้ <laughs> บ่หมานปานใดเอาหมดเนาะก็สิว่าดีตัว
ประมาณไปไหนนะ คมเดียว
เหลือโคมเดียวเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆค่ะ
เอาในพอมักบ่
มักบ่พอพะนะ <laughs>
คือตัวไม่ห้อยที่แปดมาลงตัว
แม่นบ่ค่ะ
นัดก้อนได้ไปลงเงินไว้ถ้าไทยได้ไปลงบุญย่างตลาด
โอ้ไปโรงงานตลาดเลย เอาไปส่งแม่นบ่พ่อพ่อส่งอยู่แม่นบ่นี่ส่งจากกิโลพ่อ
ประมาณห้าสิบละร้อยก็เพิ่มขึ้นไปอยู่ดอก
อ๋อ ประมาณห้าสิบโลร้อยโลนี่ก็เพิ่มไปให้อยู่ดอกว่าติอ๋อ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่ออ๋อค่ะ อันนี้งัวกัดนะคะน่าจะเป็นงัวของแม่ฮูโอ้นี่เปลี่ยนเข้ากันสดๆเลยนะนี่ <laughs> โอ้เปิดไปเท่าไหร่แล้วพี่นี่
ไปสามหมื่นสองเอาลูกมันไป
โอ้สามหมื่นสองอ๋อลูกคนนี่โอ้ลูกดีส่งลูกดีแท้ลูกจักเดือนแล้วบุนี่
ได้สองเดือนแล้วครับ
ลูกสองเดือนเนาะโอ้สามหมื่นสองแม่ลูกนะคะ ลูกที่เท่าไหร่เพิ่นบุ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองบ่อ๋อเปลี่ยนเข้ากันสดๆเลย โอ้นมดีถ่ายได้เนื้อหนังแล้วได้เนาะนี่ แต่ว่าเราสิเป็นสีเม็ดข้าวเปลือก
แกไว้แต่ว่า
<laughs> นี่แม่ลูกนะคะ ลูกงามอยู่นี่สามสิบสอง ห้อยฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามค่ะ
สามสามหก
สามสามหกค่ะ
เจ็ดสองสองสี่
เจ็ดสองสองสี่ห้อยยังนะจ้า
ไปออดครับ
ห้อยออดงัวอยู่ใส่จ้า
ปทุมรัฐครับ
ห้อยออดปทุมรัฐนะคะ ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาห้อยออดสามสิบสองแม่ลูกค่ะ ต่อรองได้อีกอยู่ดอกเนาะส่งบ่ห้อยนี่
ส่งเพื่อนครับ
ส่งมัดว่าจะโทรมา โทรมาก่อนเลี้ยงส่งจังค่อยว่ากัน
เครื่องบุรุษด้วยเพื่อบางหินกูนี่ครับ การรถหาพันไปบางแม่นไปต้องกับไปต้องอะไร
<laughs> ขอบคุณหลายๆกับหอยออดเอามาจากโตมื้อนี่ เอามาโคมเดียวเนาะๆเน้นๆเนื้อหนังดีโครงสร้างได้นะ <laughs> โคมหนึ่งขายไปแล้วประมาณนี้ดิ
ครบเดียวอยู่ว่าครบเดียว
<laughs>
สิบสี่แม่นี่
โอ้เนี่ยเพิ่นเบิ่งงัวอยู่นะสิบสี่อืมตัวนี้ คนกำลังสิเบิ่งกันอยู่เฮาก็สิบ่ ไปกวนเพิ่นนะโอ้เริ่มว่างแล้วค่ะ ตลาด แปดโมงแล้วนะตลาดเริ่มว่างแล้ว อันนี้เป็นงัวงัวหน่อยงัวร้อยเลี้ยงเนาะ อ๋อเดี๋ยวมาถาม มาถามเพิ่นเบิ่งกันนะเพิ่นสิว่าเท่าใด โอ้ สวัสดีค่ะ แม่เราโทรศัพท์อยู่ นี่ค่ะเปิดไปเท่าไหร่ค่ะ
แยกลูกมันไปครับเปิดไว้สัก
อ๋อแม่แยกลูกบ่นี่
เนี่ย
มีลูกแล้วลูกหนึ่งแล้ว
มีลูกตัวหนึ่งครับ
อ๋อแยกลูกแม่นี่เปิดไว้เศร้าเจ็ด โอ้สูงสูง ร้อยห้าสิบห้าบวกอยู่ดอกเนาะ
ครับ
สูงเนาะหนางามอยู่เด้นี่
แต่งามหูครับหูเชื่อง
อ๋อเขาเฮ็ดแล้วนะนี่
เฮ็ดตัวหน่อยมันล่ะผมสาม
โอ้ย โอ้ยหนาเรางามแฮงนะนี่ หูพอดีหูบ่ได้ยาวนะคะหนา
ขายลูกเพิ่นออกไป
อืม
เป็นลูกเถิกแม่
อ่ะ ขายลูกเพิ่นเท่าใดคะ
สิบสี่เรา
โอ้ขายลูกไปแล้วเนาะสิบสี่
เขาไปเขาฟาร์มลูกงาม
ลูกผู้ ลูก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 จักปีค่ะขายไปนั่น
ลูกได้ หกเดือนตัว
โอ้หกเดือนได้สิบสี่เด็ดราคาสูงมากแล้วนั่นน่ะ
หนอกมันใหญ่
อืมโอ้ส่งลูกงามเศร้าเจ็ดนะคะแล้วต้นนั้นเด้
ตัวน้อย สิบสี่ห้าร้อย
อ๋อสิบสี่ห้าร้อย
อันนี้ขายแม่ไป
อ๋อนี่ขายแม่ อันนี้ขายลูกอันนี้ขายแม่แล้วมาอยู่น้ำกันเป็นแม่ลูกสิบสี่ ลูกสาวนะนี่ลูกสาวยังบุ
สามหนึ่งครับสาม
ลูกสาวสามหนึ่งเนาะ อันนี้แม่เพิ่นน่าจะมี สายเลือดยังบุนี่
อาจจะเป็นหกแปดนะครับที่เบื้องต้น
อ๋อแม่เพิ่นน่าจะเป็นหกแปดค่ะเบิ่งเนื้อหนังดีโครงสร้างใหญ่ค่ะงามหนาก็งามนะคะตรงลูกงามนะคะลูกหกเดือนขายได้สิบสี่ ค่ะ เอาไปจักหน้อยกับสิพร้อมผสมไหมแล้วนะมั้ง
แม่นครับผม
ค่ะ เอามาสองตัวนี้บ่คะห้อย
มาสามตัวครับตัว
เอาตัวนั้นเท่าใดค่ะ
ตัวนั้นเปิดไว้ สามหกห้าร้อย
อ๋ออันนี้เศร้าหกห้าร้อยอันนี้เศร้าเจ็ด
แม่น
โอ้ เศร้าหกห้าร้อยตัวนั้นเป็นสาวน้อยสาวสาวจักปี
ปีครึ่งครับผม
สาวปีเคิงนะคะงามๆสาว เศร้าหกห้าร้อยงามๆค่ะโอ้งามอยู่นะเรางามอีหลี
อันนั้นลูกสามหนึ่งครับ
อันนี้ลูกสามหนึ่งเบิ้งเนื้อหนังเส้นหนังหนูไปทายไกลๆให้เห็นเส้นเนื้อเส้นหนังแล้ว คุณ อันนี้สีสีเหมือนตัวจริงนะนี่ไม่ใช่สีกล่องแต่งนะสีสีตัวจริงแล้วเลยค่ะเหลี่ยมเหลี่ยมจังสีเลยเนื้อหนังเส้นเนื้อเส้นหนังแล้วจังสีเลยนะคะ โอ้ร้อยสามสิบห้าบวกค่ะ งามค่ะ เออ สิบสี่สิบห้าเดือนนะคะสิบอืม งามงามนะคะอันนี้เศร้าเจ็ด อันนี้เศร้าเจ็ดขันมักที่ว่า อ่าสามารถไปผสมต่อได้แล้วก็มั่นใจว่าว่ามันนี่คือเอาเอาตัวนี้เนาะเศร้าเจ็ดห่างกันน้อยหนึงอันนี้ขันมักสาวๆหน่อยๆไปพัฒนาต่อ
แม่น
ก็เอาตัวนั้นเศร้าหก
ต้องหกห้า
เศร้าเจ็ดเศร้าหกนี่ก็สิต่อได้อยู่ดอกเนาะ
เก้าหกห้าร้อยครับ
ขันมักเด็กน้อยอีหลีอีหลีเลยนี่ <laughs> สิบสี่กันเอาตามเอา เอาตาม เงินในกระเป๋าเฮาเนาะเอาตามความเหมาะสมของเฮาโอ๊ยแม่โทษหนูขอโทษหลายๆค่ะแม่
แม่นครับ
<laughs> ค่ะฝากฝากเบอร์โทรไปฮื้อหอย
ศูนย์แปดสามครับผม
ว่า อ่าศูนย์แปดสามค่ะ
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้าห้อยหยังเนาะจ้า
นี่ร้านครับมาตรการสิน
ห้อยนิรันดร์กาฬสินธุ์นะคะส่งบ่ห้อย
ครับส่งครับส่ง
ส่งจากกิโลเนาะจ้า
ห้าสิบโลฟรีครับ
ส่งหาสิบกิโลส่งฟรีนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยนิรันดร์นะคะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะราคาหนูก็มองว่าราคาถ้าเทียบกับข้างหน้ากับตรงนี้กับราคาหมองนี้ก็พอจะพอบายเนาะ
แม่น
สามารถต่อรองได้นะนี่
ต่อรองได้ครับต่อรองเปิดไปซื้อ
งามงามเปิดราคาเปิดราคาอยากได้ ส่วนผู้ใดอยากได้เท่าใดก็มาต่อเอามาเบาเอานะ <laughs> ผู้ใดเบาดีต่อได้อีกอาจจะได้ราคาอีกแล้วแต่คนเนาะอันนี้ งามอยู่ค่ะงามทั้งหมดเลยมีหลายแบบให้เลือกนะอยากได้แบบใดเลือกเอาอ่ามักแบบใดอยากได้แบบใดเลือกเอาโทรมาคุยนะคะอยากให้โทรมาก่อนขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วไปต่อนะคะ โอ้หัวบางแล้วนะคะ เอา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  เขาต้องถอยลบให้เลือดลอยเพิ่นยาง ต้องใส่ได้ขายแล้วนะนี่
อยู่ช่องไหนครับ
ค่ะสาวบ้านขาม Channel ค่ะ <laughs> ฝากติดตามในเด้อค่ะ <laughs> ฝากเขาไปเบิ่งแน่
จะไทยง่วงเถอะเนาะบ่บ่ฮู้จักช่องบ่ฮอดง่วงอยู่ของ
<laughs> ค่ะ ไปเบิ่งไปต่อค่ะ ค่ะ โอ้เบิ่งบรรยากาศตลาดเริ่มวายแล้วค่ะ ตลาดถือวายแล้วเนาะ อ๋อ อ๋อคือคือหัวตะ ตลาดเริ่มวายแล้วค่ะ อืม อันนี้ โอ้ แล้วก็หายหายดอกยางกายซื่อๆแล้วก็เฮ็ดใจ ไม่เป็นมิตรกันเลย อ้าวนี่มาหาผม สวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าไหร่ค่ะ สามสิบห้าแม่ลูก ลูกสาวอีหยังคืองามแต่นี่ อ๋อลูกสาว เค เอฟ น้อยนักน้อยหนานะคะ เค เอฟ สิได้ลูกสาว สามหนึ่งสิได้ลูกสาวนี่น้อยนักน้อยหนาแต่ว่าเนื้อหนังดี สามสิบห้าแม่ลูก โอ้เชียงพร้อมนะนี่ สามสิบห้าแม่ลูกค่ะ ลูกที่เขาได้เพิ่นแล้วคะห้อย
ลูกสองค่ะ
ลูกสอง
แม่นตัวแรกกับตัวแม่คือกันค่ะ
โอ้ตัวแรกกับตัวแม่ทรงลูกงามอยู่เดี๋ยวนี้แม่นี่ทรงลูกงามทรงลูกดีอยู่ค่ะ เป็นงัวไทยกลางธรรมดา แต่ก็ทรงลูกงามอยู่ โอ้หย่อนแสง ก็ได้ หย่อนแสงนะคะ จังสี่จังสี่จังสี่เห็นความอันนี้คือเนี่ยภาพเสมือนจริงเพิ่นแล้วค่ะ สามสิบห้าแม่ลูกลูกงามๆค่ะ ลูกจักเดือนแล้วคะห้อย
หกเดือนเจ็ดเดือน
หกเดือนเจ็ดเดือน ลูกที่สองลูกลูกแรกกับลูกแม่นะคะ สามสิบห้า งัวสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบพุ่นละค่ะ ห้อยฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองค่ะ
เก้าห้าศูนย์ค่ะ
เก้าห้าศูนย์ค่ะ
แปดแปดสี่ศูนย์
แปดแปดสี่ศูนย์ห้อยยังนะจ้า
หอยเฟฟค่ะ
ห้อยเฟรมงัวอยู่ใส่ค่ะห้อย
อ่าอยู่ป่าบนโคกเกษตรวิสัยค่ะ
อ๋อเอามาจากโตบุนี่
มา สิบค่ะ
หมดแล้วเหลือเหลือโคเหลือเหลือโคมเดียวเอามาสิบโตแสดงว่าตลาดมื้อนี้เดินดีอยู่เนาะ
เบิดแล้วเหลือโคมเดียว ให้แดอยู่ค่ะ
อ๋อตลาดไข่แหน่อยู่เนาะมื้อนี้เนาะ ค่ะส่งบ่ห้อยนี่ส่งจากกิโลคะ
ได้ร้อยเอ็ดค่ะ ได้เบิด
อ๋อถ้าส่งในร้อยเอ็ดส่งส่งได้หมดแต่คันเกินกว่านั้นก็จังค่อยโทรมาคุยกันเอาเนาะค่ะ
แมนค่ะ
เรื่องส่งเรื่องหาจังค่อยว่ากันขอบคุณค่ะห้อยขอบคุณค่ะห้อยเฟรมนะคะเอามาสิบ หมดแล้วนะเนี่ย ค่ะไปต่อค่ะโอ้ตัวนี้คืองามแต่ ปื๊ดถ่าย แต่สีบ่ได้สีเขาเอิ้นสีสนิมนะนี่ ได้ได้เนื้อหนังได้โครงสร้างแต่บ่ได้สี คือมันสีแบบนี้เขานิยมอีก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 อย่างหนึ่งบ่ บ่มั่นใจคือกันเด้อนี่อ้อหูก็หูก็ แต่ว่าหูยาวถ่วมปากอยู่ ตัวนี้นะ ต่อ เอ้าเอ้า ปั่นกัน <laughs> มันแต่อยากปั่นน้ำเนี่ย <laughs> ค่ะ นี่นี่ค่ะ หอยหำนะนี่ หอยหำ อืมเป็นเนี่ยพอกมอกแก๊กแมบนี่เท่าใดเนาะ อืม โอ้ นี่ค่ะงัวหอยหำด้วยนี่ โอ้ คอกมอกแคกแมกอยู่นี่ นี่โอ้กินหญ้า พ่องัวพ่อวะนี่ค่ะ ค่ะแม่นบ่ เปิดไปเท่าใดค่ะน้อยๆนี่โอ้โอ้ลูกข่อยลูกข่อย
เปิดไว้อัน เจ็ดพันหกพันห้า
ฮะ หกพันหางัวเขาเอิ้นงัวหยังงัวกัด
งัวซาเล่
งัวเล่บ่นี่ งัวเล่หกพันหานะคะ เล่สายไหมบ่
สาวสวัสบุรี
สวัสดีขอบคุณหลายๆค่ะ หกสิบห้านะคะ บ่มีโทรศัพท์
ลูกละเรียกบอกนะผู้สาวผู้เลี้ยงกินดี
<laughs>
ผู้ผัวว่าบ่ให้เขาขวาแต่ผู้เมียว่าเขาขวา
อ่า <laughs> ไอ้บ่ได้อยากกับเมียแล้วอ่ะ เดี๋ยวเมียสิหายผู้สาวสิโทรหา นี่ค่ะน้อยๆแน่ๆนะคะ นะคะ
รูปบ่ขาย รูปหลายโพด
ลุบ หาลุบลุบลุบว่าขาย อ่า ต่อนะคะ
ถ้าไปจูงว่าแม่สาวซื้อได้หรือเปล่า
ค่ะ งัวกัดนะคะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวสิพามาถ่ายเรื่อยๆ โอ้ ยาวกว่าหรอ เดี๋ยวสิปิดท้ายกับคลิปนี้กับบรรยากาศนะคะ ว่าถ่ายหรอ โอ้ของมักแกกแม็ก เดี๋ยวจะไปถามงัวเล่ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวไปถามงัวเล่ตัวนี้เนาะ พ่อสวัสดีค่ะโอ้ยย้อนแสงเดี๋ยวเปลี่ยนมุมให้พ่อรอๆกันเปิดไปเท่าใดค่ะพ่องัวเล่นี่
ก็เรียกว่าเปิดไว้หมื่นห้า
อ๋อสิบห้างัวผู้
แม่นพอพัน
ขอพันเลยบ่ <laughs> สิบห้านะคะงัวผู้งัวเล่นะโอ้งัวจักปีแล้วพ่อ
ว่าได้สองปีแล้ว
โอ้สองปีแล้วโอ้บักเห็บขึ้นหลายเถอะพ่อ
เอองัวปลา
โอ้ยตักท่านเถอะงัวปลานะคะเพิ่นเลี้ยงปลาบ่เลี้ยงปล่อยบ่
แม่นลิ้วงัวอยู่เทิงเขา
อ๋อโอ้
เอาว่าหลายตัวมันเหลือตัวเดียวนี่แหละ
โอ้ผู้นี้เอามาจากตัวพ่อ
เอาว่าเจ็ดตัว
เอามาเจ็ดตัวเหลือตัวเดียวนี่
เออ
เล่หมดบ่พ่อ
แมน
โอ้เล่สายไหมบ่พ่อเขาเอิ้นเนี่ย
แมนสายไหม
โอ้เล่สายไหมพ่อฝากเบอร์โทรได้บ่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
สี่แปดเจ็ดเก้า
สี่แปดเจ็ดเก้าค่ะ
ครับ
พ่อหยังเนาะจ้า
พอเติงว่าปีครับ
พอเติงว่าปีส่งบ่พอเนี่ย
ครับกันคุยกันได้ครับ
อ๋อเลี้ยงส่งเลี้ยงหาจังค่อยว่ากันเนาะพอเติงว่าปีปทุมมื้อนี้แล้วเอามาเจ็ดเหลือหนึ่งหัวเล่ล้วนๆนะคะแต่ว่าสิสูงหัวกระดานหลังหัวเล่นี่เขาเบิ่งลาเขาเบิ่งเขาเบิ่งหม่องกระดานหลังบ่พอ
แม่นครับ
ว่าคันคันตัวใดกระดานหลังตรงๆโครงสร้างได้มันก็สิเป็นราคาแม่นบ่พอ
แมน สายสายพันธุ์ของเลสสันหลังตรง
อ๋อสายพันธุ์ของงัวเล่คือสันหลังตรงเลยนะคะโอ้งัวเล่คือสันหลังตรงเนาะตัวนี้ก็สูงร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบบวกอยู่พอพันได้อยู่เนาะพอเนาะมันอ้วนอยู่เด้นี่พอขอบคุณหลายๆค่ะงัวพอเติงนะผู้ใดสนอกสนใจงัวเล่โทรหาพอเติงได้โทรมาก่อนอ่ะขายแล้วขายแล้วขายแล้วบ่พออ๋อขายเท่าไหร่คะพ่อโอ้แม่ลูกหมื่นเก้าพันโอ้นี่นะคะเออเพิ่นซื้อขายกันแล้วเนาะแม่ลูกหมื่นเก้าพันขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วแสดงว่าเขาถามมานี่ก็คือราคาที่เป็นห้องห้องว่าสองกว่าสองกว่าเวลาขายจริงมันก็สิได้ราคาประมาณเนี่ยบ่บ่บ่ได้สูงปานใดนะคันสมมุติว่าสิเลี้ยงอันนี้ก็คือได้ราคานี่ก็พอจับพอบายอยู่นะว่านี่ก็ไปแล้ว อันนี้ก็ขายแล้วบ่พ่อเอาสิเมียบ้านอ๋อเก้าสิบห้าสิบเก้าเก้าสิบห้าสิเมียบ้านแล้วนะนี่ค่ะไปหนูอยากเห็นไป ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิ ฝากไว้ส่ำนี้ละค่ะ จะไปงานกฐินต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปในเด้อค่ะว่าได้เอาหมวกมาแดดหัวก็แหงแดงอยู่ แดงตื้มมันไปตื้อ <laughs> สีหัวกับสีงัวผู้ใดหัวสีแดงกว่ากัน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในเด้อค่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศนี่ค่ะบรรยากาศสองโมงกว่าๆแล้วนะ ตลาดกับบางหมดแล้ว งัวกับบางแล้วโอ้นี่งัวผู้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ถ่ายให้ดู โอ้ย้อนแสง นี่กระผู เน้นผูนะนี่ อันนี้งัวเล่เล่สายไหม โอ้ งัวเล่นี่เขาจะเน้นเนื้อ